กว้างทุกคนอีดำมึงย่าเด้อมึงเอามาแดงอ้อไหม นี่ทุกคนมาเบิ่งบนมันได้ทุกคน อีแดงดม จะเหลียวได้ทุกคนเลยนะ ยังไม่ได้ได้นะ มา สบายดีทุกคน มีข่าวดีทุกคนเลยอัน เพราะว่าเรา แปลงรถแล้วเมื่อเช้านี้ทุกคนนะคันดับคันนี้แหละ นะ <coughs> เอามาเปิดคลิปอยู่หน้านะ แปลงคันนี้ทุกคนเลย หมดไป แสนเศร้าทุกคนแสนเศร้าพันว่าเป็นเงินบาทกะ ว่าเป็นเงินไทยกะสองร้อยนะ เพราะว่าเป็นเป็นลีนเฮ้ยทุกคนก็เป็นโฮเทลเฮ้ยเป็นเฮเทลทุกคนเลย นะ กลับมาเหมือนเดิมแล้วทุกคนเลย <coughs> มากับแปลงได้เมื่อเช้านี้ทุกคน แต่ว่าข้าวดีพี่แล้วทุกคน ข้าวดีพี่แล้วทุกคนเนี่ยอันนี้ ค่อยมาหน้าฮอด เจ็ดแปดโมงทุกคนเลยมาไปเห็นอีดำทุกคน อีดำมันโตโตเสียงแสงได้ทุกคนเลย อันโตโตมันมักย่ำเคิงกันแหละได้รู้ทุกคน ข้อรู้นะ แต่บ่ท่านได้กินน้องบ่ซ้ำ นะทุกคน ดำ มึงอย่าไปเคอดิแดงเอ้ย โอ้งูแม่ทุกคนเลย ได้งูแม่นี่มีโชคมีลาภเลยทุกคนเลย เพราะงูแม่นี่คือมันกว้างทุกคนอีดำมึงย่าเด้อมึงอย่าส้นกูได้ มันจะส้นทุกคน นะ ตะกี้เนี่ยมันหูกูเฮาได้ได้ แต่โซไม่ได้ลูกมาเลยนะ ทุกคน โซไม่ได้ลูกมันนี่เป็นหงลูกฮ่า เฮาไปคือกับบ่ได้มานี่นะ อ่าอีดำ โอ้ทุกคนเลย ไปย่านปะนะ อ่าทุกคน เอามาแดงเอาไหม นี่ เอาบักดอนบักดอนบักดอน อือ บักดอนโอ้แม่ โอ้บักดอน บักดอนเห่าทุกคนบักดอนนะมันจะ ดอนมันจะเยอะนะ นั่นทุกคนตีแต่บ่เห่าเลยกัดมู่เขาก็มาเลยทุกคนนะนะ มาเป็นฝูงก็ได้โง่นะนะมันเป็นแบบนี้นะ โอ้เนาะ เขามาเต็มท่าอัน เซฟเซฟมาเต็มท่าท่าฮับน้องไม้ทุกคนนะ เพราะว่าเขาหาอีเท่าก็มาแล้วนะ อันพออีเท่ามาหูจักใช่เนาะ บักดอนบักดอน มาดอนมาไหมบังบังอันนี้ บักดอน เอาทุกคน เฮาพาทุกคนมาเบิ่งบนมันได้ทุกคน จักมันได้บนจักได้บนเลยนะ น้องมันก็บ่เห็นเลยทุกคนเลยน้องโง่นะ ปักเห็นเห็นเฮาต้มกันแล้วทุกคน บ่เลยวะ เบิ่งอีแดงไปหากินแดง เออ จักมันได้บนนี้ทุกคนนะ อีแดงดมแบบนี้นะบนนี้แหละ ฮะมันเป็นน้ำเป๊ะไม่ยี่อยู่ บนนี้แหละบนนี้แหละ อืมนะ เป๊ะมันเลย โอ้ บนนี้ทุกคนนี่ เดี๋ยวเบิ่งโดนนะเห่าทุกคนนะนะ มึงโดนบ่เคยเห็นแล้วมันเห่านะ ดอน ดอน บักดอน แม่มันกับคู่ทุกคนเลย <laughs> กัดมันบอกกัดเอาทุกคนเลย ไปมือเถียงก่อน หากระเพงได้ทุกคนเด้อ ส่งเด้งก่อนทุกคนรถ รถอันขั้นสี ฟ้านั่นแน่ แล้วก็มาขั้นดำแน่ทุกคน ก็เลยส่งเด้งนะ ว่ามือบัวลายขั้นนี้มือบัวลายขั้นนั้นมือหลายทุกคนแต่แต่ว่าสิมือขั้นนี้น่ะลาย แต่ว่า ไปถึงขั้นนั้นลายขั้นนั้นแพงกว่านะ อันนี้ผัดก็เอาแล้ว รถเก่าละ มีเดี๋ยวเปลี่ยนรีดเปลี่ยนโอเทนทุกคน ที่มันกลับมาเป็นเหมือนเดิมนะทุกคน ตีก็ขี่ปกติแล้วแต่ว่าลูกได้ตัวน้ำ ตัวน้ำนะโย น้ำเฮาจัก เขาเลยเอาลีนเอาไปโลมาหมดเลย เอาไปทุกคนวันละใหญ่ฮะ กินข้าวกินน้ำทุกคนนะ วันนี้ว่าสิพาทุกคนอันนั้นทุกคนนะ เกี่ยวข้าวกั้มเลยทุกคนเลย อันอีเมเพนบอกเมื่อเช้านี่ไปเกี่ยวได้ข้าวกั้มบนเจน่าฮันเดอร์วันนี้เลย ข้าวกั้มทุกคนนะ เดี๋ยวญาติทุกคนบอกฮูข้าวกั้มทุกคนข้าวมีดำๆมาแหละ บ้านที่เขาเอ้ยข้าวกั้ม เดี๋ยวที่พาทุกคนลงไปเกี่ยวทุกคนไป เข้าไปข้าวกินน้ำก่อน หมอละไม้เป็นเต็มมาเฮ้ยทุกคน แล้วก็โก้ยฮะนะโก้ยแล้วก็ข้าวสารเกลือไก่ มันกินกันทุกคนนะ อ่ะ เบิดคุยใจทุกคนเลย เล่นหอนทุกคนเลย โอ้ เมื่อกี้ก็เต้นไปชอบโง่นะยันหมากัด กินข้าวกันแล้วเมื่อกี้นี่ น่าจะเป็นเวลาเก้าโมงแล้วเนาะ โอ้ยเนาะ มามันเช้านี่ก็มานสิทุกคน มานโง่ได้รู้เนาะโอ้ น้องโง่บ่ได้กินเนาะทุกคน มันก็ประมาณได้เลยดีใจโง่เป็นโง่ตัวแม่ทุกคน เพราะว่าแต่ละปีจะเป็นโง่ตัวเถิกเลยทุกคนเลยโอ้ยเล็งโง่มาตั้งแต่อันว่า ขอทุกคนอนุญาตทุกคน ตั้งแต่แม่มาเฮายังน้อยพุ่นนะอันนี้ยินอีพ่ออีแม่ว่านะ มันเป็นตัวเถิกตลอดเกิดออกมาทุกคน เรียบร้อยได้แต่เดี๋ยวนี้มันเริ่มมีตัวแม่แล้วเริ่มแบบ คักแล้วอ่ะทุกคนมาขามมันนะ นะ ทุกคนน้ำมะขามมันนะ มันเฮาเกี่ยวข้าวขึ้นมาจังกินส้มมันทุกคนเบิ่งเด้อ นะ มันอยู่สูงทุกคนเด้อ สุ่มกองครับเบิ่ง มะขามก็ ดกได้มะขามกันแต่บ่แม่นผู้แต่บ่แม่นมะขามผู้เจ้าทุกคนนะมะขามเขาอีนาย มะขามในจ้อย เขากะ แดงเหรอ อันนี้กะ บ่แม่นเกี้ยวตัวนี้ได้ทุกคนเลย บ่แม่นเกี้ยวตัวนี้นะ เกี้ยวตัวนะเขากั้มตัวนั้นนี่ บ่เท่าบ้านข้างหน้าแล้วนะ มันบ่ได้ลายนะนี่ เดี๋ยวตัวนี้นะเขาเต้ มันยังเขียวอยู่นี่ เขียวเขียวลำๆอยู่นะเขียวลำๆเลย แต่มีเกิน น่าจะมีเกินทิศทิศหน้าทุกคนนะ อันนี้นะ เพราะว่าอีเมลขึ้นมาเบิ่งแล้ว หนึ่ง สอง สามสามไฮสามเหอนะสี่ห้าเหอหกเหอทั้งพวก หกกระป๋อกทุกคนนะคือว่าหน้าบลายหน้าตัวนี้นะหน้าดงนะ มันหน้านะนะ หน้ายังบ่ทันได้ทันได้มีเงินบุกเบิกทุกคนเลยแต่กี้มันเป็นดงนะทุกคนจะเอิ้นหน้าดงนี่นะมันเป็นดงดงง่ายนะตัวนี้นะ เวลาทำมาตัดไปแล้วก็โหไม้ให้ไม้นี่ก็ตัดเอาตะพีเมื่อพุแต่เดี๋ยวนี้มันเป็นเดินมาแล้ว ทุกอย่างมันก็มีการเปลี่ยนแปลงทุกคนนะ <coughs> เป็นเดินมืด แต่ก็ได้เงินได้ข้ามก็คือว่าแล้วทุกคนเลย ตอนหน้าตอนไหนถึงน่าจะเป็นไฮหน้ามาแล้ว โอ้ยกระปูนะ เข้ากับบงงามเลยทุกคนนะนะ กระปูกัดมืดลงนี้นะ อันนี้น่าจะเป็นเขา เข้างั่นทุกคนเข้างั่นตัวนี้ นะปะน้อยแผ่นๆ อ่ะเวลาใหญ่ห้างทุกคน น้ำกระบายเอาตลอดอยู่ นะอีเมลเข้ามาเกี่ยวทุกคน ตัวนี้ <laughs> ตัวนี้แหละ เขากั้มนะเขาเอิ้นเขากั้มเขาดำมาแหละ น่าจะเกี่ยวแล้วก็ไม่ว่าเป็นเอ็ดบังข้าวหลามทุกคนนะเอ็ดข้าวหลามกิน บังข้าวหลาม กระหลายตัวได้เนาะพุ่ง นะขานี่ น่าจะหมดเท่าดำหมดกาจังมัดวะ สี่มัดไปเลยคน สามสี่มัดนี่แหละนี่มันได้หลายดอก แต่ก็พอได้ กินนะนะเฮ็ดบัวลายตัวนี้ดันเข้าแบบนี้ เข้าหน้ากับเป้ก็มีแต่เข้าเต้นะเป็นมามาเลย ไปก้มลายใหญ่ห้างเบ้อ จัดการก่อน แหกหมานไว้ อ้าว วัด นี่ ไปกำเนี่ยทุกคน ได้เข้าได้น้ำอยู่บ่ปีนี้บ่ มัน หอยบังเข้าลามเข้ากำเบาเลยวะ อ่ะปากขนาดนี้ก็ได้ อ่ะ มันลมทุกคนเลยกับป่ากับหินได้เบิ่ง ทั้งป่าทั้งหินนี่เนาะกับปูเจ้าปีเลย สองกำทุกคน สามกำนี่ จวดจวด หมอนทุกคนเลย ได้อยู่แล้ว ได้อยู่แล้วประมาณสิบมัดทุกคนเลย สิบมัดใหญ่นะ ย่า เกี่ยวคนเดียวเนี่ยบ่โมนทุกคนเลย หลายคนน่ะโมนเกี่ยวเข้านะ โอ้หลายละ โหนเด้ทุกคนเอ้ย โอ้เหมยเด้ ฮ้อนๆทุกคนแต่กระลบเย็นทุกคนเลย เยอะเหลวได้ทุกคนเลยนะ ยังไม่ได้ได้นะ โอ้ทุก นี่ ยังไม่ได้หลายทุกคนน้อยนึง จุบ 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 เกี้ยวนะเบิ้งนี่คือน้อยทุกคนเลย มาลงตัวจริงบนมาเฮาเกี้ยวนะ ใช้เวลาหึกทุกคนเลย คือว้าวทุกคนเลย เหมยทุกคนเลย เหมยสู้ๆทุกคนเลยรู้ให้รู้ซอยให้เท่าหน้านะ ไปทุกคนเฮ็ด เหมือนแล้วบันทุกคนเลย ได้เหมือนละ มาทุกคนเลยนะ พอดีเลยพอดีกำหนึ่งเลย ได้อยู่ทุกคนเนี่ยมัดหนึ่งนี่ สองมัดเอาคาดหมายห้ามัดนะสองมัดสามมัดสี่มัดห้ามัดหกมัดทุกคนโอ้ย คาดหมายห้ามัดได้หกมัดทุกคนก็ดีอยู่ อยู่ได้อยู่ทุกคน กำลังมาหามะขามทุกคนเลย นะ เอามาหากินส้มทุกคนเลย นะ เอามาหากินส้มนะ อุ้ย ยาเดี๋ยว มะขามมันมีหลายอยู่คนแต่เฮาบ่ได้ขึ้นนะ เฮาก็ยันตกนะ นะทุกคน นี่ก็ นะเพิ่มเชิญทุกคน ได้หลายละ ไป มือเทงทุกคน เออเตะเอาทุกคนเลย โอ้ย เออไม่ได้ค่อยจะพาทุกคนไปเบิ่งทุกคนเลย ทุกคนเดี๋ยวทุกคนเรารู้จักทุกคนเนาะ มาเดยทุกคน เดยเกตนะ แต่บ้านเฮาน่ะเอิ้นมาเดย แต่เป็นหน้าของอีนายดอกหน้าของอีนายในจ้อยทุกคนนะ มาทุกคน นะ มาเดยทุกคนเลย แต่ทุกคนน่าจะหูอยู่ปะวะ เบิ่งเอาเบิ่งเกตทุกคนเบิ่งก่อน ตัวนี้โน่นเด้อ กูโฟกัสทุกคนเลย ตัวทำหอนนะ โทษสามหอนแล้วทุกคนนะ ฮะ โอเคทุกคนเบิ้ง นะทุกคน มันก็ประมาณนี้นะ เบิ้งกล้องจับบ่วะ มันโทษสามหอนทุกคนนะ แดดหอนปนนะนะกล้องยังบ่จับเลย นะทุกคน นะ แกะมันเป็นลักษณะนี้นะ โทรศัพท์อยู่ หอนวูดิทุกคนเลย อืม ไปคนมาถึงก็ พาทุกคนไปเอาก้อนแมงคามนี่ หาขึ้นมาทุกคนนี่ มาตะเกียวเขาเมื่อกี้นี้ หาแนวกินเลยทุกคนนะ <laughs> เดี๋ยวทุกคน กกกระเต้นี่นะมันละมีมันนะ กกกระเต้นี่มีสองกกทุกคนนี่ มีกกนี้กกน้อยแล้วก็ไปกกนั้นทุกคนนี่ นี่บ่วะ บ่เห็นทุกคน เต้ตัวนี้บ่เห็นเว้ย ไปเดี๋ยวเบิ่งกกกระเต้ใหญ่ทุกคน พุก โอ้ โอ้ตัวนี้มีหลายทุกคนเลย ปลาตัว น่าจะเป็นสิบตัวเลยทุกคน มองไปก่อนทุกคนเบิ่งซุ่มทุกคนเบิ่งก่อน นะ นะทุกคน นะอันนี้แม่งตัวนี้แม่ทุกคนนะ เมียตัวเมียนะ โอ้ย สามแต้มทุกคน นะทุกคนนะ ถ้าเอาไอ้แม่นต้อยลงมามันกระตกทุกคนเลยนี่นะ ตกเสียงปุ๊กแล้วนะ แม่งข้ามทุกคนเลย เป็นมันมันเป็นเห่าทุกคนเป็นโหนมันนะ นะเมื่อกี้ได้สี่แต้มละ เอาคือติดมือเดี๋ยววะ อาย ไปหามันกกน้อยพอบ่มี กกใหญ่ผมมีทุกคน เอาอันเลย ติด อุ้ยโอ้มาหลายด้วย อุ้ย ทุกคน มันตกมาหลายๆทุกคน โอ้มาว่ากี่ลอยเนอะ เออนะทุกคน เงียบเงียบอยู่เว้ย นี่ นี่ เก็บ นี่แหละเติมไปทุกคนนะนะ มันคูพลาพลาเมื่อกี้คนละเก็บทุกคนเลย กินส้มทุกคนเลยนะ แป้งแก้วเสื้อจะเอิงทุกคนนะ แบบหวานเจี๊ยบเลยนะ น้ำตาลแบบร่อยๆทุกคนนะ พอดีเขาเกี่ยวเขาเกี่ยวน้ำมาเลยกัน อันไปเอาแมงข้ามทุกคนเลย มาเท่ากับโต้ตัวนี้เลย เอาส้มเข้าไปก่อนนะนะมะขาม มาทุกคน ส้มมันแค่แบบจี๊ดจัดก่อนนะ ผาผมมีไว้ พาหน่วยยังไม่มี เลาะเปิ้มอ๋อทุกคนนะกินข้าวเปิ้มฉันเจ็บท้อง เอาจีซอกมันเข้ากับกินแบบโน้ยมันกับแกมแบบ ข้างในมานะ ส้มๆเนี่ยฟาดเนี่ยยังไข่เลยทุกคนนะ ขามมันส้มแบบจี๊ดเลยน้ำขามตัวนี้ ตัวเท้งๆคนนะ อืม เผ็ดทุกคนเนาะ มันบ่มีเขามันมีเขาโค้นะ นะ อืม อ๋อไม่เมยอืม อืม มา เผ็ด อืม อ่า ลมพัดเย็นจอย เอาทุกคน หลังจากเข้า โง่ได้ลูกเขาก็ได้ตัวเสานี่ทุกคนนะ เข้ากัดมากแก่ข้าวแก้วน้ำทุกคน เดี๋ยวกันหลังจากเขากินส้มมะขามมาแล้วเรียบร้อยแล้วทุกคน เดี๋ยวคลิปนี้ก็สิปิดทุกคนนะ <coughs> คลิปนี้ก็สิปิดเพียงเท่านี้ทุกคน ขอบใจผู้แม่ทุกท่านที่เข้ามาติดตามนะครับส้มทุกคนเลย ขอบใจหลายเด้อทุกคนเด้อ ที่กดติดตามแล้วก็ <coughs> มีแต่คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ทุกคน เดี๋ยวคลิปหน้าคลิปหน้าพบพอกันใหม่ทุกคนขอบใจ เอฟ ซี บะมอนบะซินและก็อันบอทอดทุกคน ขอบใจหลายๆเด้อทุกคนเด้อที่เข้ามาติดตามและก็ส้มทุกคน ทุกคนเลยขอบใจเด้อทุกคนเด้อขอบใจ